สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม ครับผมนะฮะ ก็ต่อเนื่องในเรื่องของโครงการคนละครึ่งนะครับ หลังจากเมื่อวานนะฮะทำการเปิดลงทะเบียนวันแรก และปัจจุบันนี้นะครับผ่านไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ พูดง่ายๆ สิบ ล้านคนเนี่ยนะครับ ประมาณ ห้า ล้านกว่าท่านนะครับ ได้ทำการลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วครับผมนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็อย่าลืมนะครับเข้ามาทำการนะครับรับสิทธิ์หรือใช้สิทธิ์นะครับ ซึ่งวิธีการนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนนะฮะท่านสามารถเข้ามาที่ช่องเราเนี่ยนะครับเปิดดูได้ว่าวิธีการแต่ละขั้นตอนเนี่ยนะครับทำอย่างไรนะครับอย่างละเอียดเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะฮะมาแบ่งปันครับ อี พี ก่อนหน้าเราคุยกันในส่วนของการที่เราได้รับข้อความนะครับจากทางด้านของ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม หลังจากลงทะเบียนเนี่ยนะครับเรียบร้อยแล้วว่านะฮะได้เลข โอ ที พี นะครับเรียบร้อยรวมไปถึงเกี่ยวกับการติดตั้ง และยืนยันตัวตนนะครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับส่วนใครติดปัญหาอะไรก็อย่าลืมพิมพ์มาแบ่งปันกันได้นะครับวันนี้ครับผมเราจะมาคุยกันต่อครับว่าหลังจากที่เราทำการยืนยันตัวตนไปแล้วนะครับมีแอปพลิเคชันเป๋าตังเรียบร้อยเนี่ยนะครับมาสู่กระบวนการที่เราจะเติมเงินเข้า G-Wallet เนาะนะครับแล้วก็ใช้งานในร้านค้านะครับเข้าร่วมโครงการได้อย่างไรนะครับในส่วนของวันนี้นะครับในเรื่องของการเติมเงินเนี่ยนะครับก็จะมีมาแบ่งปันให้กับท่านได้รับทราบกันนะครับถึงสามวิธีเลย ก่อนอื่นนะฮะหลายท่านถามว่าไม่มีในส่วนของธนาคารกรุงไทยเนี่ยเติมเงินเข้าแอปนะครับหรือ G-Wallet ของแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ไหมอ่าแนะนำอย่างนี้ครับผมนะวิธีการเติมเงินได้นะครับสามารถเติมเงินได้นะครับแล้วก็วิธีการวันนี้เราจะมาแบ่งปันกันนะครับสามช่องทางเลยนะครับเอาแต่ว่าเราสะดวกอย่างไรนะครับ วันนี้นะฮะสามช่องทางครับผมก็จะมีวิธีไหนบ้างนะครับปุ่มสีเขียวจะอยู่ด้านบนเนาะนะครับก่อนเข้าไปเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องใส่นะครับพินหกหลักถูกไหมท่านต้องใส่พินรหัสผ่านของท่านก่อนเนาะเข้ามามันก็จะมาเข้าหน้าจอหลักที่เรียกว่าหน้าจอของเอ่อภาพรวมหรือเขาเรียกหน้าจอโฮมใช่ไหมนะครับหน้าจอหลักของแอปพลิเคชันนะครับทีนี้มันจะมีปุ่มสีเขียวนะครับเขียนคำว่าเติมเงินเข้า G-Wallet นะครับท่านสามารถที่กดนะครับหรือเขาเรียกว่าเข้าในส่วนของปุ่มสีเขียวได้นะครับเมื่อเราทำการกดปุ่มสีเขียวแล้วครับก็จะเลือกธนาคารที่เติมเงินได้ทีนี้ธนาคารที่เติมเงินได้นะครับก็จะมีนะครับในส่วนของกรุงไทยไทยพาณิชย์กสิกรนะ ที เอ็ม บี กรุงเทพกรุงศรีอยุธยาออมสินธนาชาติธกสหรือ ยู โอ บี เป็นต้นนะครับ เมื่อเสร็จปุ๊บนะครับท่านเลือกธนาคารนะครับแล้วก็จะขึ้นเมนูเติมเงินเลือกสามช่องทางนะได้แก่ผ่านเติมแอปพลิเคชัน mobile นะครับผ่านธนาคารนั้นๆหรือผ่าน คิว อาร์ พร้อมเพย์และตู้ เอ ที เอ็ม โอเคป่ะนะครับท่านสามารถที่จะเลือก เลือกใช้วิธีการเติมเงินได้ สาม ช่องทางนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะนะครับ ท่านเข้ามาสู่ในส่วนของนะครับหน้าจอหลักก็คือนะครับ กดเข้าไปแอปพลิเคชันเป๋าตังเสร็จปุ๊บใส่รหัสผ่านนะครับหกหลักของเราจะเข้าสู่ปรากฏหน้าจอหลักของแอปพลิเคชันที่เรียกว่าเป๋าตังเนาะนะครับ ซึ่งจะปรากฏนะครับในส่วนของนะครับช่องสีเขียวด้านบนเลยครับท่านนะจริงๆมันมีชื่อมีอะไรของเราอยู่ แล้วก็มีเขาเรียกว่ายอดเงินของเราอยู่ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องงงเพราะเรายังไม่ได้เติมถูกป่ะกดปุ่มสีเขียวเติมเงินเข้า G-Wallet ครับ เมื่อเราทำการกดเข้ามาก็จะมีธนาคารให้ท่านเลือกมากมายเลย เพราะฉะนั้นคำถามใครไม่มีธนาคารกรุงไทยนะครับ สามารถเติมเงินใน G-Wallet ได้ไหม สามารถเติมได้นะครับ เลือกเอาธนาคารที่เรามีนะครับ เมื่อเราเลือกปุ๊บ วิธีการเติมเนี่ยสามช่องทางอย่างที่บอกไปครับ จะเติมผ่านแอปพลิเคชัน Mobile Banking ก็ได้ หรือจะเลือกนะครับในเรื่องของ คิว อาร์ พร้อมเพย์ก็เติมได้ หรือตู้ เอ ที เอ็ม ก็เติมได้ครับผมนะ เอาสะดวกท่านแหละนะครับ ว่าท่านสะดวกแบบไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับช่องทางแรก สมมุติผมเลือกนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับที่เป็นช่องทางที่หนึ่งแล้วกันเนาะเติมแอปพลิเคชัน Mobile Bank Banking นะครับก็แล้วแต่ว่าเราเราจะใช้ของธนาคารอะไรนะครับ สมมุติว่าผมใช้นะครับแอปของ K Plus นะครับผมก็จะเลือกนะครับในเรื่องของแอป ของ K Plus นะครับแล้วก็จะมาเข้าสู่นะครับในเรื่องของการเลือกนะครับแอปพลิเคชันนั้นนะครับซึ่งจากนั้นครับจะมีรหัส G-Wallet นะครับ ไอ ดี สิบห้า หลักขึ้นมาให้กดหรือคัดลอกนะครับพร้อมกับนะครับบอกวิธีการเติมเงินอย่างละเอียด อันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าหลายท่านถามว่าเฮ้ย ไอ ดี สิบห้า หลักเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือนะครับคือมันแล้วแต่แอปของเราด้วยนะครับ แล้วก็ปรากฏนะครับในเรื่องของเลขเลขตัวนี้นะครับมันก็จะรันไปเรื่อยๆ ตามที่เราจะเลือกเนาะอ่ะโอเคครับ กดเลือกนะครับหรือคัดลอกในเรื่องของตัวเลขนะครับ เสร็จปุ๊บครับขั้นตอนนะครับ วิธีการเติมเงินเนาะก็บอกขั้นตอนอย่างละเอียดครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมคัดลอก G-Wallet ไอ ดี นะครับด้านบนกดปุ่มคัดลอกครับ สองครับผมเปิดแอปพลิเคชัน K Plus เพื่อเริ่มการทำการเติมเงินนะครับสามครับผมไปยังเมนูเติมเงินจากนั้นเลือกเติมเงินนะครับผ่านพร้อมเพย์หรือ e-wallet ได้นะครับสี่ครับผมนำ G-Wallet ไอ ดี ที่เราคัดลอกหรือ Copy มาเนี่ยครับไปวางใส่ในช่องของ e-wallet ไอ ดี แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมหรือเติมเงินครับตามขั้นตอนปกติเลยนะครับอ่ะนะฮะนี่คือเป็นกระบวนการนะครับ เสร็จปุ๊บครับผมนะฮะเวลาเรา เราคัดลอกมาวางเนี่ยในส่วนของตัว e-wallet ไอ ดี เนี่ยนะครับแล้วก็ใส่จำนวนเงินเนี่ยนะครับก็ดูดีๆนะนะครับว่าเราทำการใส่จำนวนเงินเท่าไหร่นะครับเสร็จปุ๊บครับผมนะฮะพอเราใส่จำนวนเงินเรียบร้อยครับผมก็จะเติมเงินนะครับเสร็จนะครับในเรื่องของอช่องทางแรกเนาะที่เขาเรียกว่าเป็น Mobile Banking นะครับต่อมานะครับมาดูนะครับในส่วนของตัว เติมเงินผ่าน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์บ้างนะครับวิธีการเหมือนกันครับผมก็เลือกธนาคารที่ต้องการเติมเงินนะครับแล้วให้เลือกช่องทาง คิว อาร์ พร้อมเพย์นะครับอ่านะครับมันก็จะเป็นปรากฏช่องที่สองนะครับก็คือ คิว อาร์ พร้อมเพย์เมื่อเราทำการกด คิว อาร์ พร้อมเพย์เนี่ยนะครับในส่วนของหน้าจอเนี่ยมันก็จะกดนะครับในเรื่องของตัว คิว อาร์ ตัวนี้ขึ้นมาเลยนะ คิว อาร์ Code นี่แหละนะครับเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็จะทำการนะครับดูวิธีการก็จะบอกชัดเหมือนกันเนาะนะครับว่าวิธีการเติมเงินทำอย่างไรนะครับก็ให้กดบันทึกรูป คิว อาร์ พร้อมเพย์นะครับ บนโทรศัพท์มือถือของเราเสร็จปุ๊บครับให้เปิดแอปพลิเคชันธนาคารที่คุณมีเพื่อเติมเงินนะครับบางท่านมีกรุงเทพบางท่านมีออมสินบางท่านมีธนาคารนะครับ ที เอ็ม บี ถูกไหมทหารไทยคือได้หมดแหละนะครับท่านก็เปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็จะต้องสแกนนะครับในส่วนของตัวรูป คิว อาร์ Code ตะกี้นะฮะสแกนเลยนะครับผ่านแอปตรงนั้นแหละนะครับแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมแล้วก็ยืนยันกดตกลงในเรื่องของการเติมเงินนั่นเองนะครับนี่คือรูปแบบที่สองก็คือผ่านในเรื่องของ คิว อาร์ พร้อมเพย์เนาะนะครับธนาคารไหนก็ได้ที่เรามีนะครับก็สามารถเติมได้ หลายท่านบอกว่าพี่ผมใส่นะครับทีเดียว สามพัน เลยได้ไหมไม่มีปัญหาครับใส่ได้เลยนะตามที่เราต้องการเลยหรือบางท่านบอกว่าทยอยใส่ได้ไหมนะไม่มีเงินถึง สามพัน นะครับแล้วจะใส่เท่าไหร่ เอาเป็นว่าท่านจะใช้เท่าไหร่ท่านใส่ได้นะครับแต่ข้อดีที่ใส่ทีเดียวเนี่ยท่านจะไม่งงถูกป่ะนะครับมันก็จะเป็นยอดที่ท่านได้รู้ว่าเฮ้ยท่านใช้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับเนาะถ้ามีตังก็ใส่เลย สามพัน นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ทยอยใส่ได้ครับสมมุติเราจะไปซื้อห้าสิบบาทอย่างเงี้ยท่านใส่ไปเลยยี่สิบห้าบาทนะครับถูกป่ะแล้วเราก็ไปทำการสแกนนะครับแล้วก็จะของเรายี่สิบห้าบาทที่เราเติมไปเนี่ย แน่นอนว่าถูกตัดไปแน่นอนนะครับแต่ว่ารัฐก็ช่วยจ่ายอีกเท่าไหร่ครับยี่สิบห้าบาทรวมแล้วเป็นห้าสิบบาทอย่างนี้นะครับทีนี้นะครับวันหนึ่งเนี่ยให้ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันถูกไหมไม่เกินนี้นะครับก็แน่นอนว่าในส่วนของหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่รัฐให้เราเนี่ยนะครับเราก็ดูตะกี้เราใช้ไปเท่าไหร่นะครับในเรื่องของยี่สิบห้าบาทเพราะฉะนั้นเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทมันก็จะโอนไปวันพรุ่งนี้ช่วงหกโมงเช้าเนี่ยเราก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทบวกกับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถูกไหมนะฮะก็เป็นตัวเลขนะฮะบวกกันดูนะครับอ่ะอันนี้คือเป็นขั้นตอนวิธีการนะครับสุดท้ายขั้นตอนที่สามครับผมในเรื่องของการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะครับวิธีการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะครับของแต่ละธนาคารเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะซึ่งสามารถเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ได้เจ็ดธนาคารได้แก่ธนาคารกรุงไทยธนาคารกสิกรไทยธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารธนาชาติธนาคารทหารไทยและธนาคารไทยพาณิชย์สามารถดูขั้นตอนนะครับนะของของแต่ละธนาคารได้นะครับอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างของเป็นของกรุงไทยแล้วกันนะครับ ของกรุงไทยเนี่ยเวลาเราเข้าไปนะครับมันก็จะมีในส่วนของการเติมเงินแล้วก็บอกวิธีการเนาะอันนี้เป็นจอใหม่เนาะมีจอใหม่และจอเก่านะครับอ่ะมาดูในเรื่องของการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยวงเล็บจอใหม่ก่อนมีอยู่ในห้าขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งครับเลือกเติมเงินครับผมนะฮะขั้นตอนที่สองนะครับเลือกเติมเงินพร้อมเพย์ขั้นตอนที่สามครับเลือกประเภทบัญชีนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่สี่ระบุหมายเลข G-Wallet นะครับ ไอ ดี สิบห้าหลักและจำนวนเงินนะครับ ขั้นตอนที่ห้าครับผมเลือกตกลงนะครับเพื่อยืนยันรายการครับนี่คือเป็นห้าขั้นตอนในจอใหม่นะครับส่วนถ้าเป็นจอเก่านะครับก็จะให้เลือกถอนโอนหรืออื่นๆนี่คือขั้นตอนที่หนึ่งนะท่านเลือกไปก่อน ขั้นตอนที่สองครับเลือกนะครับโอนหรือกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นะครับผ่าน Western Union นะนะครับเสร็จปุ๊บขั้นตอนที่สามครับผมเลือกประเภทบัญชีครับขั้นตอนที่สี่เลือกบัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือเติมเงินพร้อมเพย์ครับขั้นตอนที่ห้าเลือกเติมเงินพร้อมเพย์ครับและขั้นตอนที่หกระบุหมายเลข G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักและจำนวนเงินครับผมนะอ่านี่คือเป็นนะครับในส่วนของกระบวนการนะครับเอามาดูในส่วนของตู้กสิกรบ้างนะครับหน้าจอมันจะประมาณไหนนะครับตู้กสิกรจะเป็นหน้าจอครับผมเวลาเราเข้าไปตู้ เอ ที เอ็ม ของกสิกรครับผมวิธีการเติมเงินผ่านนะครับตู้ เอ ที เอ็ม นะหนึ่งครับผมเลือกเติมเงินหรือจ่ายบิลมือถือครับสองครับผมเลือกเติมเงินนะครับ e-wallet นะครับวงเล็บนะครับพร้อมเพย์ขั้นตอนที่สามครับเลือกประเภทบัญชีขั้นตอนที่สี่ครับระบุหมายเลข G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักนะครับแล้วก็จำนวนเงินนะตรวจสอบข้อมูลก่อนเสร็จปุ๊บขั้นตอนที่ห้าเลือกยืนยันการทำรายการนะนี่คือเป็นในส่วนของตู้ เอ ที เอ็ม กสิกรไทยครับมาดูการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงเทพบ้างนะครับวิธีการก็ใกล้เคียงกันนะขั้นตอนที่หนึ่งครับเลือกชำระเงินหรือเติมเงินมือถือขั้นตอนที่สองครับเลือกประเภทบัญชีนะครับขั้นตอนที่สามครับเลือกเติมเงินพร้อมเพย์ครับขั้นตอนที่สี่ระบุหมายเลข G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักและจำนวนเงินครับตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ขั้นตอนที่ห้าครับเลือกยืนยันนะครับสิ้นสุดการทำรายการครับผมนี่คือในเรื่องของตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงเทพมาดูตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงศรีอยุธยานิดหน่อยครับผมนะฮะ ก็เหมือนกันเลยครับการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงศรีอยุธยาครับผมขั้นตอนที่หนึ่งเลือกเติมเงินครับขั้นตอนที่สองเลือกเติมเงินผ่านพร้อมเพย์ขั้นตอนที่สามเรื่องประเภทบัญชีครับขั้นตอนที่สี่ระบุหมายเลข G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักแล้วก็จำนวนเงินครับตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งฮะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเลือกยืนยันเพื่อสิ้นสุดการทำรายการครับนี่คือในเรื่องของตู้ เอ ที เอ็ม กรุงศรีอยุธยาครับ ต่อมาครับผมมาดูการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะครับธนาคารธนาชาตินะครับขั้นตอนที่หนึ่งครับท่านสามารถเลือกนะครับเติมเงินนะหรือชำระเงินครับขั้นตอนที่สองเติมเงินผ่านพร้อมเพย์ครับขั้นตอนที่สามเลือกประเภทบัญชีครับขั้นตอนที่สี่ระบุนะครับหมายเลข G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักและก็จำนวนเงินครับตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ห้าเลือกยืนยันครับผมนะนี่คือตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารธนาชาติครับ ต่อมาครับมาดูตู้ เอ ที เอ็ม นะครับในเรื่องของการเติมเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารทหารไทยบ้าง ท่านก็เข้าไปนะครับที่ตู้ เอ ที เอ็ม ทหารไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เลือกขั้นตอนที่หนึ่งครับโอนเงิน ขั้นตอนที่สองครับเลือกยืนยันต้องการโอนเงิน ขั้นตอนที่สามครับเลือกประเภทบัญชี ขั้นตอนที่สี่เลือกโอนเงินโดยบริการพร้อมเพย์ครับขั้นตอนที่ห้าเลือกโอนเงินไปยัง e-wallet ขั้นตอนที่หกครับระบุหมายเลข G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักเลือกจำนวนเงินครับแล้วก็ขั้นตอนที่เจ็ดสุดท้ายยืนยันนะครับอ่าโอเคนี่คือเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารนะครับทหารไทยต่อมาครับผมมาดูตู้ เอ ที เอ็ม นะครับในส่วนของธนาคารไทยพาณิชย์บ้างนะครับเราก็เข้าไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเลือกขั้นตอนที่หนึ่งนะเติมเงินหรือจ่ายบิลครับขั้นตอนที่สองครับเติมเงินผ่านพร้อมเพย์ขั้นตอนที่สามเลือกประเภทบัญชีและขั้นตอนที่สี่ระบุหมายเลข G-Wallet ไอ ดี สิบห้า หลักนะครับแล้วก็จำนวนเงินตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งครับผมแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับในส่วนของการยืนยันนะครับนะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยในเรื่องของวิธีการเติมเงินนะครับโดยสามช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแอปพลิเคชันนะของ Mobile Banking ที่เรามีอยู่หรือผ่าน คิว อาร์ พร้อมเพย์หรือตู้ เอ ที เอ็ม ครับผมนะสามช่องทางสามารถให้ท่านเติมเงินง่ายๆนะครับผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งได้หมดครับผมนะฮะที่สำคัญนะครับผมในเรื่องของการเลือกจำนวนเงินเช็คดีๆก่อนเด้อนะครับก่อนที่จะทำการนะครับในเรื่องของการเติมเงินนะครับเอาละนะฮะประมาณนี้ครับผมสามารถนะครับสอบถามกันมาได้ถ้าท่านติดหรือมีคำถามอื่นใดนะครับเพื่อจะได้เป็นประโยชน์แล้วก็ให้ท่านได้ดำเนินการได้ง่ายขึ้นนะครับก็สามารถที่จะมาแบ่งปันกันได้ส่วนใครที่ชำนาญเนาะ ก็ต้องบอกว่าการเติมเงินเนี่ยนะครับมันมันมีมาตั้งแต่ชิมช็อปใช้ละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็ไม่น่าเป็นเรื่องใหม่นะครับแต่ว่าโอเคอาจจะแตกต่างกันไปในเรื่องของการใช้งานเอาละเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวลงรายละเอียดในเรื่องของการใช้งานบ้างนะฮะพอดีเรามีเติมเงินนะครับผ่านกระบวนการลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับผ่านการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเรียบร้อยนะครับแล้วก็เติมเงินเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการนะครับทำการใช้งานบ้างว่าใช้งานกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับผมยังไงถ้าเป็นประโยชน์ในคลิปนี้ท่านก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมเป็นกำลังใจให้กันและที่สำคัญครับท่านอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโดยการสอนนะครับขั้นตอนง่ายๆตามที่ท่านสามารถทำตามได้ง่ายๆกับคลิปเราเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ